ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลา Hangout ของพวกเราค่ะ Welcome to Hangout
สิ่งที่ฝัน ที่เคยหวัง ว่าชีวิต มีพร้อมทุกอย่าง
บ่อยๆใช่ไหมคะ ก็จริงๆในชีวิตจริงก็ hang out กันจริงๆด้วยนะ
จริงค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ออฟมากค่ะ ขอบคุณพี่ออฟพี่แดงที่ทำให้พวกเรา5คนมาเจอกัน เพราะว่ากลายเป็นว่าพวกเราได้เจอสังคมใหม่ของพวกเรา แล้วก็เป็นกลุ่มใหม่ ซึ่งได้ hang out กันดาวค่ะ เป็นพี่ใหญ่ของกลุ่ม ซึ่งในชีวิตจริงก็ใช่
คือต้องบอกว่าจริงๆตัวละครเองก็สอนเราอยู่ตลอดเหมือนกันว่า เราควรจะดำเนินชีวิตยังไง บางทีเราคิดว่าเราดีแล้วเรา perfect แล้วเราทำ
17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ on air เป็นวันแรกนะคะ เราจะได้ชม Hangout สัปดาห์ละ 2 EP ถ้าเกิดว่าเราดูใน MONOMAX นะคะ อยากให้ดูสดค่ะ อยากให้ดูพร้อมกัน
ให้กำลังใจ สำหรับทุกคนที่บางคนอาจจะประสบปัญหาพบเจอในเรื่องของความรักอยู่ บางคนอาจจะคิดทุกข์หนักมากว่าฉันหนักมากฉันไม่ควรสมควรจะต้องมาเจอแบบ
เหมาะสำหรับทุกคนนะคนที่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหา การที่เราดูอะยังไงก็ได้ข้อคิดอะไรกลับไปแน่นอนค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามละคร ซีรีส์เรื่อง Hangout ด้วยนะคะ ทางช่อง MONOMAX ค่ะ เริ่มวันแรก 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เปิดตัวแล้ว
ก็โหต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่มากันพร้อมเพรียงหมดเลยนะคะขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วย ที่มากันเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็อยากฝากละครเรื่องนี้ ด้วยค่ะ ก็มาจากเหมือนชีวิตจริงที่เราเก็บเอาจากสังคมสิ่งที่พบเจอ เพื่อนๆบ้างตัวเองบ้างในมุมของผู้หญิง ก็ไปดูกันว่าตัวละครจะแก้ไขปัญหากันยังไงหาทางออกกันแบบไหน เชื่อว่า
เหตุการณ์ที่เราสมมติขึ้นมาก็ จะบีบให้นักแสดง มีปฏิกิริยาออกมาเอง
แต่ละคนนี่คือมันปมความเข้มข้นมันหนักหน่วงขนาดไหน
หนักครับ คิดว่า มันเป็นปัญหาของคน ทั่วๆไป ปัญหามีเป็นล้านๆปัญหาเราหยิบยกปัญหาอะไรมาพูดแค่นั้นเองสมมติขึ้นมาแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็หาทางออก แต่เป็นทางออกของคนเขียนบทของ ซีรีส์เรื่องนี้แต่ในชีวิตจริง แล้วแต่คุณ แต่ทุกอย่าง ทุกปัญหามีทางออกเสมอ แต่คุณเลือก คุณจะเลือกทางไหนเท่านั้นเอง
แต่ยากไปกว่านั้นคือรวม5ตัวแม่นางเอกฮะเรื่องยากไหมฮะตรงจุดนี้
เขาชอบ สาวๆเยอะ
สาว เนี่ย
วัยรุ่นหมดเลย
วัยรุ่นหมดเลยทำงานง่าย
ชิปปี้โดนไปด้วย
อารมณ์ของการกำกับซีรีส์อะค่ะ การกำกับซีรีส์อะค่ะมันต่างจากการที่พี่ออฟทำละครมาก่อนยังไง
กำกับซีรีส์
ไม่ต่างครับ เพราะว่าจริงเราก็เล่าเรื่อง เราเล่าเรื่องแบบไหน แค่นั้นเองเล่าเรื่องแบบไหน การถ่ายทำ พูดถึงเทคนิคการถ่าย เรื่องของ production เราก็ทำแบบหนึ่ง ซึ่งมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ผมเคยทำภาพยนตร์มาแล้ว เพราะฉะนั้นมัน ไม่มีอะไรยากครับ ก็เล่าเรื่อง ภาษาซีรีส์ไป
อาจจะเรื่องพี่ป๊อกมั้งฮะ
แค่นั้น
ลองบอกปมเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้ทราบนะสำหรับ part ของพี่ป๊อก
ปมของเรานะคะก็ ดูยิ้มยิ้มแบบนี้นะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่ากว่าที่จะมาให้คำปรึกษาทุกคนได้อะเราได้ผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วเราถึงมาพูดได้แล้วก็เรื่องของเรามันหนาวจริงๆค่ะ
นะฮะมันเรียกว่ามันสะท้อนมุมมองของชีวิตคู่ชัดเจนขนาดไหน
ชัดเจนมากชัดเจนมากแล้วเขาก็เลือกการแก้ไขปัญหาในแบบฉบับของเขา
หนาวแน่ครับ เพราะว่าฉากสุดท้ายตากฝนตลอดฮะ
ตากฝนตลอดเลยค่ะ
หนาวครับ
ตากอยู่2-3 วัน
อืม
เยี่ยม
ฮะอ่ะกับพี่โดนัทนะฮะใน part พี่โดนัท
ค่ะ คือถ้าใน part ของโดนัทเนี่ยโดนัทชอบที่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่ครอบครัวมันมีปัญหาค่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะคุยกันหรือเปล่าแล้วเราตัดสินใจที่เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเมื่อกี้ที่พี่แอฟพูดอะแบบมันใช่เลยอะว่า บางทีเราแค่เวลาเราเจอปัญหาเราไม่กล้าที่จะออกมาเพราะเราไม่รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าแล้วเราก็บางทีเราก็อาจจะลืมนึกไปเหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเราคนเดียวไม่ใช่ความผิดของเขาคนเดียวบางทีมันก็เป็นความผิดของเราด้วย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัวค่ะก็คือต้องคุยกันแล้ว
ใช่
อืม
จริงๆซีรีส์เรื่องนี้นะคะไม่ใช่เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวนะ
อืม
โดนัทว่าผู้ชายก็ดูได้
อืม
แล้วก็เราไม่ได้ มันก็มีนะวันที่เราก็ว่าตัวเองเหมือนกันว่าบางทีเราอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ
ครับ
สำหรับพี่แพรนะฮะผู้หญิงความเพียบพร้อมในเรื่องนี้จะถูกตีแผ่ไงบ้างครับ
ค่ะ มันก็เหมือนกับการสะท้อนเรื่องราวในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกันเราทุกตัวละครก็เหมือนมาจากชีวิตจริงๆที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ว่าใครจะแก้ปัญหาหรือเลือกในทางออกตรงไหนสมสุดาเองก็อาจจะดูเป็นเปลือกที่ดูดีไปหมดทุกอย่างแต่ข้างในมันก็มีอะไรที่มันก็กลวงอยู่ที่มันไม่สมบูรณ์แบบไปหมดซึ่งก็เหมือนหลายๆคนเหมือนกันที่มันแค่บางภาพที่เราเลือกที่จะให้คนเห็นแต่ในความเป็นจริงมันก็มีอะไรที่มันซ่อนอยู่อีกมากมายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาหาคำตอบกันมาช่วยกันหรือมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วในแต่ละคนเนี่ยเขาจะเลือกทางออกในวิธีแบบไหนเพื่อให้เขาเดินต่อไปได้
กับคุณขวัญนะฮะยังไงฮะของเราใน part เราก็หนักหน่วง
ขวัญเชิญไหมคะเชิญลงเลยค่ะ
ด้านอารมณ์พอสมควรเหมือนกัน
เอ คือเราผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่ สวย
อ่าสวยสวย
ทำงานเก่งแต่ว่าเราก็จะมีความรักที่พังในแต่ละแบบไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าของขวัญอาจจะเพิ่มในเรื่องของ Top Secret ที่ตอนนี้บอกไม่ได้แต่จะบอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ ถ้าเราเจอแล้วมันจะมี ความ สิ่งที่เราจะต้องย้อนมองกลับตัวเราอะค่ะว่าเราจะรักแบบมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขมา
มีอึ้งอ่ะมีอึ้งอ่ะ
มีอึ้งใช่ขวัญยังอ่านแล้วแบบอ้าวอ้าว
มีอึ้งอ่ะ
เนี่ยค่ะฝากติดตามชมไปด้วยนะคะ
ค่ะชิปปี้ค่ะ ไงบ้างฮะ
ครับ
ค่ะ
ตัวแทนความรักแห่งวัยรุ่นเลยไหมฮะในเรื่อง
ก็เป็นวัยมันไม่เชิงวัยรุ่นขนาดนั้นแต่ของเราอะด้วยความรักของคู่ของเราอะมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมี
วัยเดียวกันค่ะวัยเดียวกัน
เหมือนคนอื่นที่เป็น factor มากกว่าหมายความว่าคือแบบว่าสองคนดีแต่มันก็มีคนอื่นอย่างมันนี่อะไรเงี้ยใส่เราอะไรอย่างเงี้ย
คอยรับชมด้วยนะคะทาง MONOMAX ก็ สนุกเข้มข้น อย่างที่แบบ อาจจะไม่เคยเจอ ละครแนวนี้มาก่อน เพราะว่าประชันกัน5ฝีมือแบบสุดยอดหมด อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเล่นกันดีจริงๆค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ
ฝากติดตามชมด้วยค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมาก
MONOMAX เท่านั้นครับ
เดี๋ยว insert มองกล้องก่อน เดี๋ยวกล้องกลางข้างบน พี่เอเอาเปล่า